เอาซุมค่ะเมื่อในวันที่หก สองเดือน สองเฮงเศร้าเอ็ด เมื่อในข้าวยามกลางวันในก็มีไว้อยู่ที่สวน อ่ามักลินจีที่สวนกุ้งเกี่ยวเป็นสวนของวัดฟ้าเวียงอิน อ่าเมื่อในนาง อันที่ไหลมาเฮ็ดสร้างเมื่อในก็มีตั้งจุ่มสังกาเจ้าโฮมป้าคณะกรรมการและ อ่าโฮมหมด ปอวันแม่วันเขา อ่าวันลักแต่งเฮาคาตั้งจุ่มตั้งจือ อ่ามาจอยกันล้อมโฮค่ะ อันเฮ็ดมาในข้าวตั้งสิบวันปลายในมีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเฮาคุยอ่อนกันมา อ่าเอาลักเสาโฮเสาปูน เสเลมาผังไว้หิมขอบแหลนสน อ่าเมื่อในมาอ่อนกันมาใส่ข้าวมันอันเป็นลวดหนาม อ่าจึกเล็กหนามนั่นมาใส่ไว้เยี่ยวตุลีงามเมื่อเหลียวในก็ประในที่แน่ๆเป็นสวนอ่าวัดฟ้าเวียงอินเป็นสวนมะลินจี อ่าเสแลกันในในก็เปิดตาเป็นการปกปักรักษาในพุทธศาสนาให้บ่เปลี่ยนพรดีตาศาสนาพระเป็นเจ้า อ่าก็เปิดที่สวนเกียงในจะมือ อ่าป่นมา อ่าหึงไหนเยานะหมอกเศร้าปีปลายอ่าตั้งมุกจุม อ่าไลหลู่ด้านปันในศาสนาพระเป็นเจ้าเสแลตั้งวัดฟ้าเวียงอินเฮาขาไลมาหับ อ่าดูหลอมตุ้ยอ่าสถานที่กันในในหากบ่เป็นสาธารณประโยชน์ อ่าเป็นปราหิตะปุนตาคนตั้งนำ อ่าเป็นศาสนาหิตะปือตาเป็นในการปกป้องศาสนาพระเป็นเจ้าอ่าก็ประในกันในในเตหันมีลิ้นจีตั้งนำตั้งหลายอ่าในป่าใน ตำบลเปียงหลงอำนั้นก็อ่าในเปียงหลงเฮาขาในทั้งหมดในอันตีสวนลิ้นจีใหญ่ที่สุดในอ่ำมีที่หลายเฮาค่ะอ่ากำปะนำเขาเตเตียบเป็ดหมดเนาะปานมือเร็วในที่ขึ้นผูกต่างจื้อต่างเปิง อ่าเวินเจ้าหนังว่าผูกพักหมี่ห้า อันนั้นก็ผูกอ่าเข้าขี่ห้าเจ้าในก็ที่มีตั้งนำตั้งหลายอ่อนกันตักแปดอ่าก้อยกาตีแน่ๆมันเป็นตีลินศาสนาเสยแลเฮาขาตึกรักษาไว้อันเป็น มะลินจีไว้อยู่กันแน่ๆ อ่าก็ประในอันมาเฮ็ดมาสร้างเมื่อในก็อ่อนกันมาจอยกันในพี่น้องวันลักแต่งเขาอ่าตั้งหมดตั้งเสียงไหลจุ่มสังกาเฮามาเฮ็ดมาสร้างที่ในในก็อ่าเฮาบ่เลยฮู้ขอบน้ำขอบแหลนอ่าสวนเฮาคาว่ามันถึงที่ไหลพองใน เฮาบ่มีส่วนตาได้มาจอยแถมอ่าเกี่ยวกับอ่าตีลินศาสนาเฮาคามาปกป้องไว้ตีลินศาสนา มาปกป้องไว้ที่ลินศาสนาก็ปนั้นแน่อันไหนก็ตีลีโหมจมเจ้าฐานะเจ้าจิรนาเขาเลยมาเลี้ยง เขาซ้อมอจาและสถาจากะพี่น้องเจืออันเลยมาจอยเอ็นใจแห้งในวันเมื่อในอ่าว่าเป็นน้ำกัดน้ำเย็นห้าอำว่าเป็นอ่าของกินของย่ำและ อ่าเขานำอาหารกูจื้อกูเปิงในเสาเอาอนุโมทนาที่ในเสแลกันในในก็เฮาพ่อเปลี่ยนปุนตา อ่าสืบเป็นอันเป็นในการศาสนาเป็นประโยชน์ในศาสนานั่นเฮาคาตีสืบเฮ็ดสร้างกว่าและตีสืบลู่ล้อมเปิดป้าอยู่ก็เป็นนั้นในฮาเลฮู้ไว้กูก็กูก้นในเมื่อใน เมตตาปันถึงกูก็กูก้นเฮามีตั้งซื้อจากเสกำด้วยหนอเมื่อสงคา
อ๋อค่ะ
ว่าเปิ้นที่ไก่ข่อยก็ตายให้เปิ้นมาให้ละเนาะ
อ๋อค่ะ
เปิ้นมาหันเปิ้นคอยที่นะ เออเปิ้นคอยน่ะมีน้องตาเนี่ยปั๊มกันน่ะมาลำลูกย่อมาเลย
อ๋อมาจอยกันท่านใน อีเกี่ยวนะคะเนาะอ๋อ อ๋อค่ะ
ใจก็กันเตรียมใจมาเฮ็ด เดี๋ยวนะมาไหน
พี่น้องวันรักแต่งเขาค่ะเนาะ
นี่นะวันนักแต่งค่ะ
อ๋อค่ะ
ตามาปั๊มวันลงมาเฮ็ด มี การ ที่เป็นสามสิบเลย สามสิบสามคน